สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่องเจริญพระเครื่องนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่3นะครับพี่ๆ EP ที่3แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับหลายองค์หลายรูปนะครับหลายเกจิคณาจารย์ รบกวนพี่ๆนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจ ถูกใจองค์ไหนหรือว่าชอบองค์ไหนนะครับ สามารถโทรเข้ามาหรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมทาง ID Line ได้เลยนะครับ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องเจริญพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0839568191 นะครับ หรือสามารถนะครับ add ID Line ได้ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่หรือสามารถ add ID Line ได้ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับ EP นี้นะครับ EP ที่3นะครับ มีพระเครื่องนะครับ เป็นรายการพระเหมาพระบ้านนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับสำหรับช่องเจริญพระเครื่องก็มาเริ่มกันองค์ที่1นะครับ องค์ที่1นะครับ เป็นเหรียญนะครับ ยี่กอฮงนะครับ รุ่นบวงสรวงนะครับ รุ่นบวงสื่อเฮงปลุกเสกนะครับ โดยขุนพันธ์นะครับนี่ปลุกเสกโดยท่านขุนพันธ์นะครับนี่เหรียญยี่กอฮงนะครับ เป็นเหรียญจีนนะครับ นี่นะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกนี่สวยๆคมๆนะครับเหรียญนี้นะครับมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับนี่เหรียญนี้นะครับเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับต่อมานะครับเหรียญต่อมานะครับ EP ที่3นะครับพี่ๆจำ EP กันให้แม่นนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่เหรียญสวยๆคมๆเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่นี่นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเขียนว่าที่ระลึกนะครับได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับนี่เหรียญนี้นะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ เหมือนจะเป็นเหรียญค่อนข้างใหม่หรือว่าย้อนยุคอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับรบกวนพี่ๆนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจ ต่อมานะครับเหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3นะครับ เป็นเหรียญนะครับพายกระซิบนะครับ วัดดอนปี2561นะครับ เหรียญพายกระซิบวัดดอนนะครับนี่ด้านข้างเป็นอัดกระบอกอย่างนี้นะครับ เหรียญพายกระซิบวัดดอนนะครับ เอา400 บาทนะครับ เป็นเหรียญหน้าผีนะครับพายกระซิบวัดดอน นี่นะครับ เหรียญหน้าผีพายกระซิบวัดดอนนะครับเอา400 บาทนะครับ ต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนี่รูปหล่อเก่าๆอย่างนี้เลยหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับ คราบขี้เบ้านะครับเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับดู องค์ที่มีกรอบนะครับอาจจะสะท้อนแสงไปบ้างนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติม ได้ทุกองค์เลยนะครับพี่ๆนี่ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับเอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ พระราชธรรมาภรณ์วัดดอนยายหอมนครปฐมนะครับ ปี 2506 นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่นะครับหลวงพ่อเงิน พระราชธรรมาภรณ์นะครับวัดดอนยายหอมนะครับนี่พ.ศ. 2560 เอ้ยพ.ศ. 2506นะครับ องค์นี้เอา500 บาทแล้วกันนะครับพี่500 บาท ต่อมานะครับเอาเหรียญเดี๋ยวเอาเหรียญให้จบก่อนนะครับ ต่อมา เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับนี่ จังหวัดสมุทรสาคร นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับ เป็นเหรียญพัฒนาวัดนะครับ พัฒนาวัดลวกนะครับสุ ธารามบางกอกน้อย5 ตุลา 2521นะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ เป็นเหรียญเนื้อออกอัปปาก้านะครับนี่ หลวงพ่อสุดนี่มีตอกโค้ดดูหน้าเสือคมๆชัดๆนี้เลย จังหวัดสมุทรสาครนะครับเหรียญค่อนข้างสวยคมชัดนะครับนี่ ตอกสอเสือคมๆหน้าทรงหน้าเสือนี่คมหมดเลยนะครับเหรียญนี้นะ ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะครับเอา500บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเอา500บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ เป็นพระครูจันทสโรภาสนะครับวงเล็บเที่ยงนะครับหลวงพ่อเที่ยงนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานทอดผ้าป่า1กย17วัดม่วงชุ่มนะครับรุ่นพิเศษจังหวัดกาญจนบุรี นี่ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ นี่ครับ พระครูจันทสโรภาสนะครับนี่ วงเล็บ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ อาจจะสะท้อนแสงไปบ้างนะครับแต่เหรียญค่อนข้างสวยคมชัดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในงานนะครับทอดผ้าป่านี่1กย17นะครับวัดม่วงชุ่มนี่รุ่นพิเศษต่อโค้ดตรงนี้ททหารน่าจะเป็นททหารนะครับ กาญจนบุรี เหรียญนี้นะครับเอา500บาทนะครับเอา500บาท ครับลำดับต่อมานะครับ ลำดับต่อมานะครับ เป็นเบี้ยนะครับเบี้ยแก้นะครับนี่ด้านหลังมีจานเก่าๆเดิมๆ กิ่งดังนะครับกิ่งดัง เป็นเบี้ยนะครับ ดู เบี้ยเก่าไม่ทราบที่นะครับมีรอยจานเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย พร้อมตะกรุด1ดอกนะครับนี่ตะกรุด1ดอกอย่างนี้เลยนะครับดู เผื่อพี่ๆท่านใดรู้จักที่นะครับหรือว่าเห็นชอบนะครับแบ่งปันไปได้นะครับเอา500บาทนะครับเบี้ยแก้พร้อมตะกรุดนะครับ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ EP นี้ EP ที่3นะครับพี่ๆอย่าลืมแจ้ง EP กันนะครับ เป็นพระนางพญานะครับเป็นพระนางพญานี่ พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองทอดกรอบดูนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่กรอบเก่ายันกรอบเลยนะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ องค์นี้เอา600บาทนะครับ600บาท นี่นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับพี่ กรอบเงินเก่า แต่ด้านหลังสภาพใช้ค่อนข้างที่จะต้องไปเลี่ยมใหม่นะครับพี่นี่ แต่เป็นกรอบเงินครับน้ำหนักค่อนข้างดีเลย เนื้อดินเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นางพญา เอา600 บาทนะครับ แล้วต่อมานะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งนะครับนี่ พระ กิ่งหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับนี่ กิ่งหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับพระกิ่งหลวงพ่อรวยองค์นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ กิ่งหลวงพ่อรวยเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ อยู่ในซีนเก่าๆอย่างนี้นะครับต้อง เก่าๆเดิมๆเป็นพระหูยานนะครับ พระหูยานเนื้อชินกุ วัดพระศรีนะครับ รัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดลพบุรีนี่ พระหูยานเนื้อชินนะครับนี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย เลี่ยมเก่าๆมาอย่างนี้เลยนะครับพร้อม ซีนมาอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชิน นี่แตก องค์นี้เอา600 บาทนะครับพี่ๆนี่พระหูยาน องค์นี้เอา600 บาทนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อชินนะครับเนื้อชิน600 บาท ลำดับต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดบางกะปินะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดบางกะปินี่ด้านหลังมีเลข3อย่างนี้นะครับ เก่าๆเดิมๆเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม นี่ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาท ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดบางกะปินะครับวัดบางกะปินะครับ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ เป็นเหรียญนะครับเหรียญพระประจำวัน เหรียญพระประจำวัน หลวงปู่ใจนะครับวัดเสด็จ อันนี้เป็นพระประจำวันวันศุกร์นะครับนี่ พระสุทธิ สารวนาจารย์นะครับนี่ หลวงปู่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกนะครับแต่เป็นหลวงปู่ใจนะครับเป็นพระประจำวัน อันนี้เป็นพระประจำวันศุกร์นะครับ ดู ผิวเหรียญนะครับผิวเดิมๆเนื้อโลหะเก่าๆโลหะแห้งๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับนี่เหรียญสวยๆคมๆ นี่นะครับ เหรียญพระประจำวันศุกร์นะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับเหรียญนี้เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท ต่อมานะครับ เป็นปิดตาห้าเหลี่ยมนะครับเนื้อเงิน หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับปลุกเสกโดยกรมหลวงชุมพรนะครับด้านหลังมีรอยจาน ปิดตาห้าเหลี่ยมนะครับหลวงปู่สุขนะครับดู ด้านหลังมีรอยจานอย่างนี้เลยนะครับ เป็นปิดตาห้าเหลี่ยมนะครับหลังกรมหลวงชุมพร กรมหลวงชุมพรปลุกเสก องค์นี้นะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาท ต่อมานะครับนี่ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดง นี่นะครับ ผิวเหรียญเก่าๆเดิมๆนะครับเนื้อโลหะแห้งๆ ดู นี่นะครับ ด้านหลัง หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับองค์นี้นะครับเอา500 บาท500 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญมหาราบหลวงพ่อเอีย เนื้อออกอัปปาก้านะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนี่ หลวงพ่อเอียนะครับ ดูผิว สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ หลวงพ่อเอียเหรียญมหาราบนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่าน อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เหรียญนี้นะครับ เอา600 บาทนะครับ เอา600 บาท ต่อมานะครับ ต่อมา เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ นี่ พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเลี่ยมล้อม พร้อมเลี่ยม กรอบวินเทจพร้อมใช้งานอย่างนี้เลย พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอย่างนี้นะครับ นี่ ดูเนื้อกันชัดๆอย่างนี้นะครับ ปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย ด้านหลังนะครับ องค์นี้เอา600 บาทนะครับ เอา600 บาท องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมาเป็นพระลีลาเม็ดขนุน นี่เนื้อดิน เก่าๆเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ ดู ดินแห้งๆดินเก่าๆนะครับ เป็นพระลีลานะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เอา500 บาทนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับ เอา500 บาทเท่านั้นนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระ25พระพุทธศตวรรษนะครับ นี่เนื้อออกทองเหลืองนะครับ25พระพุทธศตวรรษนะครับ เนื้อออกทองเหลืองอย่างนี้เลย นี่ครับ เหรียญ25พระพุทธศตวรรษนะครับ เดี๋ยว ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับ แบ่งปันไปได้เลยนะครับพี่นี่ องค์นี้นะครับ เอา500 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับ เหรียญจอบนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนี่เหรียญรุ่น2นะครับ ต่อโค้ดเลข2ปี2478นะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับนี่ เหรียญพ่อไปนะครับ ด้านข้างนะครับ ต่อว่ากรรมการแล้วก็มี เลข2ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่น2นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลย ด้านหลังครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ2478นะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงเอา500 บาท องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อแดงคุกเข่า หลวงพ่อแดงคุกเข่าวัดเขาบันไดอิฐนะครับพ.ศ. 2517นะครับอายุครบรอบ นี่อายุครบ8รอบนะครับนี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆอย่างนี้เลยนี่พ.ศ. 2517นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับองค์นี้เขาเลี่ยมกรอบเลนอาจจะไม่เห็นบ้าง ไม่ชัดบ้างนะพี่ๆด้านหลังนะครับ ด้านหลังอย่างนี้เลยสำหรับองค์นี้นะครับเอา500 บาท องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมานะครับ เป็น หลวงพ่อทวดนะครับ เหรียญเตารีดนะครับหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลังหนังสือนะครับนี่ หลวงพ่อทวดนะครับเตารีด หลังหนังสือนะครับนี่เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เลี่ยมกรอบมาอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ ดู ด้านหลังครับ นี่เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เอา600 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเอา600 บาท องค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จองค์ที่1นะครับนี่ สมเด็จองค์ที่1นะครับนี่เก่าๆเดิมๆองค์นี้เอา500 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับเอา500 บาท ดูความเก่าความเดิมนะครับเอา500 บาทเท่านั้น นี่นะครับด้านหลังนะครับ500 บาทนะสำหรับองค์ที่1นะครับ องค์ที่2นะครับพระสมเด็จนะครับ เม็ดลงเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับ องค์นี้นะครับเอา500บาท องค์ต่อมาลำดับที่3นะครับลำดับที่3นะครับ นี่ ดูนะครับลำดับที่3นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ เอา500บาทนะครับสำหรับลำดับที่3นะครับ ต่อมาลำดับที่4นะครับ ดูกันให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระ มาจากหลายบ้านต่างบ้านต่างที่มา ต่างวาระนะครับ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะครับ พี่ๆนะครับดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามา ได้เลยนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมองค์ที่4นะครับเอา500บาท ต่อมานะครับองค์ที่5นะครับนี่ องค์ที่5นะครับ เม็ดมวลสาร กันชัดๆอย่างนี้เลย นะครับองค์ที่5นะครับเอา500บาท วันนี้ก็มีมีดนะครับมีมีดมา2เล่ม2เล่มด้วยกันนะครับ เล่มที่1นะครับนี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อทุด หลวงพ่อเดิมนี่ เป็นด้ามเป็นงานะครับงาแกะสลัก นี่ ด้านในนะครับแกะฝักได้นะครับนี่เก่าๆเดิมๆนี้เลย นี่ เล่มนี้นะครับเอา900บาทนะครับสำหรับมีดนะครับเอา900บาท นี่นะครับเป็นด้ามเป็นงาแกะนะครับดู ดูลายไม้นะครับ ลายไม้เก่าๆอย่างนี้เลยนี่ ตัวมีดเก่าๆเลยนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับเอา900 บาท ดูรอยจานที่ตัวมีดนะครับ เอา900 บาทนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ มี ด้ามงาแกะนะครับ ต่อมานะครับเล่มที่2นะครับนี่องค์นี้เจ้าของเก่าผมบอกว่าน่าจะคล้ายๆนะครับ น่าจะเป็น หลวงพ่อกวย เป็น นี่ครับปักนะครับ ดูฝักนะครับ เล่มนี้นะครับเอา800 บาทแล้วกันนะครับเอา800 บาทแล้วกันสำหรับมีดเล่มที่2แล้วก็มีนะครับตะกรุดเก่าๆมา1ดอก นี่ ตะกรุดเก่าๆนะครับ1ดอกนะครับ นี่ครับ จะดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดนะครับด้านในเป็นโลหะนะครับเป็นทองเหลือง ทองแดง เป็นแผ่นทองนะครับ ดอกนี้นะครับเอา700 บาท700 บาทนะครับ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะครับเอา700 บาท นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีพระมาแปะแบ่งปันที่นะครับหลายองค์หลายรูปนะครับหลายเกจิคณาจารย์ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะครับ รบกวนพี่ๆนะครับดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจถ้าชอบหรือว่าถูกใจตรงไหนสามารถติดต่อเข้ามา ที่ช่องเจริญพระเครื่องนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทุกองค์ทุกมุม EP นี้นะครับ EP ที่3ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อด้วยเบอร์โทรหรือว่า @ID Line เข้ามาได้เลย 0839568191 นะครับพี่ๆขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ